อ่ะกระตุก
อ้าวอยู่แล้ว
ไปไหน
เอ้ยอย่าเพิ่งทะเลาะมันเจ็บเหงือกอ่ะ
เอาเขามันไป อยู่กับเหงือกแล้วไง มันจะหลุดแล้วเนี่ย ตุกเลย ตุกตรงๆนี่ เออ ได้ไหม อีก จะหลุดแล้ว มันติดนิดเดียวเอง
รากมันน่าจะลึก ไม่เตรียมทิชชู่มาล่ะลูก
ติดอยู่มินมินน่ะ
มันเจ็บมากเลย
เตรียมทิชชู่มา เดี๋ยวเลือดไหล
มันแบบปกติอะ
มันอยู่ด้านในไง
ทุกทีอะแต่ซี่นี้หนูหลุดไปแล้วแบบ ซี่นี้มันหลุดดึงแป๊บเดียวมันก็หลุดแต่อันเนี้ยดึงแล้วมันปวดเหงือกอะ
อันนั้น มันติดด้านนอกมันหลุดง่ายอันนี้มันติดอยู่ด้านใน